กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมครับ คลิปนี้เรามาดูเกมชื่อประมาณว่า Target Acquired นะครับ เป็นกริยาช่อง 3 ด้วยแปลว่าอะไรนะ เราเนี่ยเข้ายึดเป้าหมายได้แล้วอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็เห็นว่ามันเป็น คือเปิดเข้าไปใน Play Store ของเมื่อวานหรือวันเนี้ยมันเจอเกมนี้เป็นเกมแรกเลย อยู่โดดเด่นเป็นสง่ามา ก็เลยลองโหลดมาเล่นดูแล้ว เอ้ย ปรากฏว่า มันเป็นแนวแบบกึ่งกึ่งแอคชั่นกับแนววิ่งนะครับ แนว casual อะไรที่เขาชอบเล่นเรียกกันนะฮะ ก็มีแบบนอกจากจะวิ่งเก็บของอะไรเนี่ยจะมีศัตรูมาด้วย แล้วก็กดยิงได้ด้วย และชาร์จยิงได้ด้วยแหม่อย่างกับล็อกแมน ไปเล่นเลยดีกว่านะครับ เนี่ยฮะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็ผมต้องใช้มือถือเล่นนะฮะ เสียงดังเสียงเบาไปอะไรขออภัยด้วยนะฮะ เนี่ยครับ มาแล้วตัวละครเราจะกระตุกหรือเปล่าไม่รู้ แต่ในมือถือไม่กระตุกนะ ใน PC อาจจะเห็นช้าไปนิดนึงนะครับ มาหนึ่งก็จะเป็นการสอนของเกมนี้ครับ ก็กระโดดไงว่าลืมละฝั่งซ้ายกระโดดนะ ไม่ถนัดเลย <laughs> ฝั่งขวายิง โอ้ยนี่ถนัดแล้ว ถ้ายิงอยู่ฝั่งขวานะครับ <coughs> มีของให้เก็บก็พยายามเก็บให้ได้นะ เสียงไม่รู้เพราะว่ามือขวาผมมันไปบัง อ้าว หลบไม่ทัน <laughs> คือผมว่ามือขวาผมมันไปบังลำโพงไง ก็เลยไม่มั่นใจว่าท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงเกมหรือเปล่านะครับ ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน มีของให้เก็บนะฮะ เป็นพลาสมาชิลนะฮะ โอ้ย ตัวนี้ถึก กระโดดได้จังหวะเดียวเนี่ย อันนี้ชาร์จยิงครับ ชาร์จแล้วก็ปล่อยแหมเหมือนล็อกแมนไม่มีผิด <laughs> ผมชาร์จรอไว้เลย แล้วเราไม่ได้ยิงได้รัวๆนะฮะ ดูฝั่งขวานะครับ มันจะมีฝั่งขวาคำว่า energy เห็นไหมตรงด้านล่างนะครับ มันเป็น energy นะฮะ ก็คือเรายิงรัวมันก็จะหดไปรัวๆเลยนะครับ แนะนำให้ชาร์จยิง เอาโหโดนเลย แนะนำให้ชาร์จยิงดีกว่านะฮะ เพราะชาร์จยิงเนี่ย energy ไม่เสียไง พอเต็มแล้วปล่อยมันถึงลดทีเดียวนะฮะ เจอบอสละ มีบอสด้วยนะฮะ เลือดเหลือแค่นี้สู้ได้ป่าวะเนี่ย <laughs> โอ้โห ดูเลือด มา ต้องโดดยิงสินะ โอ๊ย ต้องกระโดด มันมี เฮ้ย <laughs> ตายซะงั้นอ่ะ ไม่เป็นไร ฟรีรีวิวครับ ยังเป็นช่วง สอนการเล่นอยู่นะฮะ โอ้ ต้องห้ามกระโดดนะเมื่อกี้ ไม่มีสไลด์นะฮะ เรียบร้อยก็คือพยายามดู pattern ของการโจมตีของบอสนะครับ ศึกษา pattern ใช้คำนี้กันละกันเราจะได้รู้ว่าจังหวะไหนควรกระโดดหลบหรือยืนเฉยๆนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ก็ดูแล้วเล่นไม่ยากนะนี่ New Area Unlock นะฮะ คือมันจะออกแนวแบบ casual ไง จะมีเป็นด่านด่านด่านด้วย ไม่ได้แบบสักแต่ว่าวิ่งอย่างเดียวนะฮะ นี่ level up แล้ว นะฮะ วันนี้ก็จะมี quest นะครับ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษไม่เหนือบ่ากว่าแรงอะไรท่านผู้ชมอยู่แล้วนะครับ เนี่ยมี quest นะฮะวันนี้ก็คือ จัดการ5 minion นะครับ in one pursuit หมายความว่าต้องยิงทีเดียว ต้องชาร์จยิงอะไรเงี้ยให้ตาย 5 ตัวนะครับ วิ่งไปได้ไกล 200 เมตรนะครับ แล้วก็กระโดด 5 ครั้ง อ๋อ เดี๋ยว one pursuit อันนี้หมายถึง ไม่ใช่ยิงครั้งเดียว one pursuit อันนี้หมายถึงแบบภารกิจหนึ่งอะวิ่งไปรอบหนึ่งอะ เออ นะครับ นี่ก็เลเวลเรา up แล้วนะครับ เป็นชุดเกราะเรานะฮะ ก็จะบวก HP แล้วก็บวกสกอร์นะครับ ก็คือจะทำให้สกอร์เนี่ยมันมากขึ้นนะฮะ นี่ก็คือจะมีเรื่องของชุดเกราะด้วยนะฮะ ก็อัปเกรดได้มั้ง ผมก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันผมเล่นแค่เนี้ย แล้วผมก็เฮ้ยเห็นว่าสนุกดีก็รีวิวเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นเลเวลนะฮะ กดเข้าไปดูซิมีอะไรเอ่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อ นี่มันอธิบายเฉยๆครับว่าแต่ละอันคืออะไรนะครับ Energy เงิน แล้วก็เงิน cash นะครับ อันนี้ไปวิ่ง มันให้ไปวิ่งแล้วก็ไปวิ่งนะฮะ ตอนไหนที่เป็นวิ่งอ่ะ เดี๋ยวผมจะกลับมาควบคุมที่มือถือ อันนี้ผมสลับใช้เมาส์ชี้เมนูจะได้อธิบายง่าย ๆนะครับ อ่ะ น่าจะถึงเวลาวิ่งแล้ว มา อันนี้ใครวะ ไป มี quest ด้านซ้ายโผล่มากำกับให้เห็นอีกทีนะครับว่ามี quest อะไรเหลืออยู่บ้างตอนนี้ โอ้โห ผมเล่นโง่มากเลยรอบนี้ โอ้ย เก็บไม่ได้นะฮะ ยังกะไม่ถูกไง มีแบบ dash อย่างรวดเร็วด้วยนะฮะ Destroy 5 minion in one pursuit ผ่านแล้วนะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้โห จะขึ้นไปได้ไงเนี่ย เฮ้ย มีอะไรให้เก็บด้วยไม่รู้ เป็นคริสตัลนะฮะ เลือดผมเหลือนิดเดียวเองเหรอเนี่ย อุ้ย เกือบตาย อ๋อ อ้าว ตาย เหยียบหัวไม่ได้นะครับ สามารถ continue ได้โดยการกดดูโฆษณานะครับ มันจะมีโฆษณามาให้ดู ก็ดูได้นะครับแหมโฆษณาของ World Tactics คือดูเสร็จแล้วก็จะเล่นฟรีได้ แต่ทำได้แค่ครั้งเดียวนะฮะ แต่เสียงจะดังไปไหนเนี่ยไม่เป็นไรนะก็ <laughs> ขอโทษด้วยจริงๆ ควบคุมไม่ได้ครับ เอาปิดเสียงได้นี่หว่า เออ ปิดเสียง เออ นี่นะฮะ ก็มีโฆษณานะครับ ก็ปิดโฆษณาปั๊บ มันก็จะ กลับมาที่เดิมนะฮะ เดี๋ยวผมขอ stop นิดนึง พอดีหน้าจอของผมอ่ะ resolution มันเสียไปครับ เพราะว่ามีการแบบพลิกหน้าจอไง ขอจัดใหม่แป๊บหนึ่ง โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมกด pause ใช่ไหมมันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมบอกอยู่ด้วยนะฮะ รีซูมเลยเล่นต่อ ไม่น่ากดดูโฆษณาเลย <laughs> ต้องมานั่งจัดเดี๋ยวตอนตัดต่อผมอ้วกอีก มีอะไรกันอยู่ด้วยไม่รู้แหละ อุ้ยโดนอีกแล้ว ศัตรูมีกระต่ายด้วยฮะ อุ้ย bye bye เลยอันนี้เป็นความกากของผมเองเล่นยังไม่ถึงบอสเลยเนี่ย <laughs> จบนะฮะ ไม่เป็นไรครับก็นี้ก็ให้เห็นว่าอ้าว quest เราผ่านหมดเลยฮะ แล้วก็มี quest มาใหม่นะครับ ก็พยายามอ่านนิดนึงว่ามี quest อะไรมานะฮะอันนี้ก็ เราผ่านเรียบร้อยแล้วครับเขาบอกให้ไปเช็ค armory ครับเป็นเรื่องของเครื่องป้องกันของเรานั่นเองนะฮะ ก็นี่คือ armory นะครับก็พาไปลงพาไปวิ่งใช่ไหมมันจะมี EXP เพิ่มขึ้นนะครับเลเวลสูงขึ้นก็จะได้ของ ได้ passive มากขึ้นนะฮะเช่นสกอร์เลือดใช่ไหมอันนี้เขามี armor shop ด้วยนะฮะก็คือไปซื้อนั่นเองนะครับโดยใช้เงิน นะฮะก็มีทั้งเงิน cash ทั้งเงินในเกมนะฮะ ผ่าน quest ด้วย spend 500 เกียร์นะฮะเกียร์นี่คือสกุลเงิน ในเกมนะครับอันนี้ก็เราได้ชุดมาใหม่นะฮะระดับความแรง2ดาวอัปเกรดได้สูงสุด4ดาวนะครับแล้วก็มี skill บอกอยู่ ก็คือดีกว่าของที่เรามีอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเลือก ตรงนี้ได้เลยในหน้าต่างของ Armory นะฮะก็เปลี่ยนชุดได้เลย นะครับtutorial complete แล้วครับมันให้ไปวิ่งอีกแล้วไปสิวิ่งก็วิ่งนะฮะคราวนี้เราจะดูว่าชุดเกราะที่ละม้ายคล้ายนินจาของเราเนี่ยเป็นยังไงอ่ะผ่าน quest อะไรกัน perform one pursuit นะฮะ มา destination confirm ไอคนเมื่อกี้น่าจะเป็นบอสแน่เลย ไปแล้วสามนินจา โอ้โหผ่าน quest กระจุยกระจายเลยมา complete หมดแล้วเนี่ยจริงๆไม่ต้องเล่นด่านนี้ก็ได้เนี่ย มา อ๋อมันยิงออกเป็น2ลูกเนาะอ๋อ เนี่ย เกาะเราอัปเกรดแล้วไงก็เอาเฮ้ยเหมือนข้างล่างเมื่อกี้มีของไงไม่รู้ อุ้ยลงมาโดนยิงเลยนะฮะนี่เราโดนทีเดียวเองนะเนี่ยเลือดลดไปขนาดนี้แล้วอะ แต่มันอาจจะอยู่ที่ monster ก็ได้นะ monster แบบแต่ละตัวอาจจะตีแรงไม่เท่ากันอะไรอย่างงี้ ได้อะไรนะได้แม่เหล็กครับ ทำให้ของอ่ะมันดูดมาใกล้ตัวแม่นึกถึงคุกกี้รันเลยนะฮะนี่ อ๋อข้างล่างเป็นรู dash นี่หว่าโหน่าจะลงข้างล่าง ถึงบอสแล้วแน่เลยเนี่ยโล่งๆอย่างนี้ใช่ครับถึงบอสแล้วครับ โอ้โหตัวเดิมเลยแต่รู้สึกสีมันเปลี่ยนไปนะครับ เลือดรู้สึกก็เยอะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย จะชนะอยู่แล้วอ่ะ นิดเดียวเองอ่ะ <laughs> จะชนะอยู่แล้วนิดเดียวเอง โดดหลบกระสุนลูกใหญ่มันไม่ทัน แต่เลเวลเราก็ up นะครับ score multiplier นี่ขึ้นไป 1.6 แล้ว quest คราวนี้ก็คือ purchase advanced ammo 1เกราะแบบ rare กระป๋องอ่ะ1ครั้งนะครับ แล้วก็มี fusion fusion เกราะได้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีกระโดด 2 ครั้งอ่ะ double jump อ่ะ ทั้งหมด 25 ครั้งนะฮะ นี่คือ quest ต่อไปของผม พยายามอ่านกันนิดนึงฮะ มีการดาวน์โหลดข้อมูลเพิ่มเติมไม่เป็นไรก็โหลดนะครับ ก็เข้าใจว่าอันเนี้ยคงจบช่วงสอนของเขาจริงๆแล้ว และดูสิ การดาวน์โหลดของเกมนี้ก็ใช้เวลาไม่นานเลย เพราะนั้นรอสักครู่ครับ โอเคนะฮะ แป๊บเดียวนะ ยังไม่ถึงนาทีเลยครับ ดาวน์โหลด complete เรียบร้อย เราจะเข้ามาดูข้างในกันครับว่าเป็นอย่างไร คือตอนนี้เราก็คงเล่นเองได้แล้วล่ะนะฮะ อันนี้ โอเคนะครับ ให้กลับไปที่ Armory อีกครั้ง มันยังไม่จบการสอนสักที แล้วก็ไปที่ Ammo Shop นะครับนี่เปิดกระป๋องแบบ rare ครับ ก็ผ่าน quest อีกแล้ว โอ้นี่ rare แต่ว่าก็ยังคงเป็น 2 ดาวอยู่นะฮะ Passive Sharp your shoot when not attack โอ้โห อันนี้สาย heal ใช่ไหมเนี่ย สามารถฟิวชั่นได้นะครับ แล้วก็อัปเกรดได้นะ อันนี้ฟิวชั่นก็คือเอา เดี๋ยวมันมีชุดเกราะ2อันนะฮะ เอามาฟิวชั่นได้ อันนี้คือมันจะเหมือนเกม RPG อ่ะ คือเรามีเกราะที่เราใส่อยู่ใช่ไหม เอาอีกเกราะหนึ่งมาเป็นวัตถุดิบนะครับ ทำให้เกราะเราแข็งแกร่งขึ้น นี่นะฮะ level up นะครับ ไปขนาดนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวต้องรอปลดล็อกนะครับ คือต้อง3ดาวอ่ะถึงจะปลดล็อก skill เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกดาวหนึ่งก็คือจะปลดล็อกอีกอันหนึ่งขึ้นมานะครับ อันนี้ก็อย่างโหดครับ นี่เราก็ทำการฟิวชั่นเป็นแล้วนะฮะ ไปลุยก็ไปลุยฮะ อ้าว มี normal กับบอสนะครับ คราวนี้มีลุยกับบอสด้วย จะเป็นยังไงฮะ มาเลย ลุยกับบอส สงสัยเจอแต่บอสหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้แหละ เพราะว่าไม่เคยเล่นเหมือนกัน เล่นกันสดๆ มา destination confirm แล้วครับ มา น่าจะเจอบอสเลยนะ ดูจากฉาก อันนี้โหเหมือนไอซีโร่เลยใช่ไหมเซโร่อ่ะ ภาษาญี่ปุ่นเซโร่เนาะ เอ๊ะไม่เห็นมี monster เลย เข้าผิดรูครับ แหมเอามาแล้วมอน เฮ้ยโดดสูงเหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ย หรือผมรู้สึกไปเอง ผมรู้สึกไปเองจริงด้วย <laughs> โอ้ทำไมไม่ขึ้นข้างบนนะผม โอ้ย เกือบโดน โอ้ย โดนในนั่นเจาะเลย ไหนบอสอะไม่เห็นมีบอสเลย นี่มันจะต่างอะไรกับวิ่งธรรมดาวิ่งธรรมดาก็สุดท้ายก็เจอบอสอยู่ดีอะ อาจจะยากกว่าปกติอะไรเงี้ยมั้งเอาเจอบอสละ อ๋อนี่ auto charge นี่หว่าผมไปกดยิงทำไมวะตัวนี้มัน auto charge โอ้โห ไม่เคยเห็นตัวนี้มาก่อนนะฮะ pattern การโจมตีเป็นไงไม่รู้ครับ อุ้ยโดดไม่ทัน โอ้โหไม่น่าโดด2ครั้งเลย มันยากกว่าจริงๆผมอ่อนด้วยแหละ คือไม่เคยเห็น pattern การโจมตีของมันไง predict หมายถึงว่าคาดคะเนยากนะฮะ แย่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 แต่ก็ quest ผ่านไป2อันนะครับ คือมีชุดก่อนเนี้ยทำให้เล่นง่ายขึ้นเพราะว่าไม่ต้องนั่งชาร์จเองนะครับอันนี้ก็ เป็นข่าวสารของเกมนะครับ login วันแรกได้250เกียร์นะฮะเดี๋ยวก็จะมี quest 2อันก็คือมี Target กับ Daily นะฮะ Daily อันนี้วิ่ง 10,000 เมตรนะฮะแล้วข้างล่างนี้ก็คือได้คะแนน 50,000 นะครับนี่คือจะมี Target บอกเราอยู่แล้วแต่ละวันควรทำอะไรบ้างนะฮะส่วนฝั่งนี้ใช่ไหมมี option ของเกมนะครับปรับเสียงได้นะครับแล้วก็กราฟิกปรับระดับได้ใครกราฟิกเจ๋งๆก็ปรับ high ไปนะครับ เดี๋ยว back ก่อนนะฮะแล้วก็มีข่าวใช่ไหมเอาไม่ใช่ข่าวอันนี้เป็น รวมของขวัญด้วยนะไม่ใช่ข่าวอย่างเดียวรวมของขวัญอยู่ในนี้ด้วยแล้วก็มีอีเวนต์นะตอนนี้นะครับก็มีอีเวนต์อยู่ ก็เข้ามาดูได้ครับด้านล่าง shop นะฮะ ก็มีการแบ่งไว้ชัดเจนครับซื้อ Energy ซื้อแร่นะฮะหรือเงิน cash นั่นเองนะครับแล้วก็ item อื่นๆนะครับก็จะเป็นพวกบูธนะครับทั้งหลายแหล่นะครับก็คือเป็น bundle เลยก็คือซื้อแบบเป็นเซตนะครับ ใครที่เติมเงินเกมนี้ก็ลองดูโปรโมชั่นก่อนแล้วกันนะฮะเผื่อจะได้ของคุ้มกว่า ต่อมา record ก็ตรงๆ record นะฮะก็เราวิ่งอะไรไปเท่าไหร่โดนมอนทุกอย่างเป็นสถิติการเล่นนะครับ ก็มีenemy ด้วยแล้วก็ตัวละครศัตรูที่เราเจอมีใครบ้างนะฮะ agent นะฮะอันนี้ก็ ไม่รู้ว่าคืออะไรน่าจะเป็นผู้ช่วยไม่ก็บอสนะฮะ เดานะครับเล่นไม่ถึงต่อมา armory อันนี้ก็ไปแล้วเนาะเดี๋ยวจะมาลองดูว่าแล้วอัปเกรดยังไง เราซื้อไปแล้วใช่ไหมเราเปลี่ยนอาวุธเราเปลี่ยนเกราะไปแล้วนะฮะเราผสมไปแล้ว ต่อมาอัปเกรด ยังกดไม่ได้ครับผมค่อนข้างมั่นใจว่าต้องเลเวลตันก่อน นะฮะค่อนข้างมั่นใจว่าอย่างนั้นนะต้องเลเวลตันก่อนถึงจะมีอัปเกรดดาวได้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกก็น่าจะมีแค่นี้เนาะเกมนี้ก็คือแนวอย่างที่ผมบอกมันแนว casual ด้วยนะครับมันก็จะแบบว่าระบบในเกมอาจจะไม่ค่อยเยอะนะฮะไม่ค่อยเยอะนะครับก็อาศัยฝีมือในการเล่นนะฮะอัปเกรดตัวละครนะครับให้เก่งขึ้นจะได้วิ่งไปได้ไกลขึ้นนี่ก็คือเกม Target Acquired นะครับก็ขออนุญาตสรุปแล้วก็รีวิวฉบับเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะฮะก็ขอโทษด้วยนะฮะเรื่องเสียงซึ่งผม control ไม่ได้แล้วก็โฆษณาที่มาแทรกนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ความกากของการเล่นเกมนี้ของผมเองนะครับ ก็ขอโทษจริงๆนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเจอกันใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าวันจันทร์นี้เนี่ยจะมีเกมญี่ปุ่นอะไรแรงๆมานะครับ ก็อาจจะข้ามไปรีวิวเกมมือถือญี่ปุ่นนะฮะก็ต้องรอติดตามนะฮะในแฟนเพจของเราติดตามให้ดีครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับบ๊ายบาย